ทำไมไม่ตายอ่ะ อ๋อ เพิ่งล้ม กูต้องการแบบวันคิวอะไรอย่างเงี้ย แตก สวัสดีครับคนดูวันนี้ผม FINOX ทู ที วี อีกแล้วนะครับ วันนี้จะเล่นเกม Free Fire โหมด สี่ วี สี่ นะครับ ก็คือเวลาผมเล่นโหมดแบบทั่วไปอะไรพวกเนี้ยเน็ตมันหลอนบ่อยมากเลยอะครับคนดูผมเล่นไม่ได้เลยอะมันหลอนน่ะไม่รู้เป็นไรวันเนี้ยวันเนี้ยแบบหลอนหลอนมากเลยอะคนดู มันหลอนแบบหลอนหลอนจริงนะคนดูแบบไม่ได้หลอนเล่นๆนะแบบหลอนโคตรอะโคตรของโคตรหลอนอะก็เดี๋ยวจะพาไปฟังเกมกันเลยครับไม่รู้ว่ามันจะหลอนหรือเปล่านะไปเลยครับ โอเค เพื่อนเราไม่หลอน เราก็ต้องไม่หลอน เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ เฮ้ย แต่กูว่าเริ่มหลอนแล้ว ดูวิ่งดิ ทำไม มีตัวอยู่ทางนี้เหรอ เฮ้ย ทำไมไม่ตายอ่ะ อ๋อ เพิ่งล้ม อ๋อ เน็ตหลอน โทษที เราเช่าโปรมานายแตกไปดีครับ เจอผมอัดตัวเข้าไป มีเปล่า มีน่ะเน็ตหลอนร้องไห้อ่ะ หนึ่งในนั้นไม่ใช่กูอ่ะ ไม่ โดนยากโดนเย็นเว้ย โดนยากโดนเย็น ไป มาดิ ลูด แตก เฮ้ย ใครเอ็กช็อตฟันกูดิเอ็กช็อตอะไม่ต้องขึ้นก็ได้เอ็กช็อตอะไม่ต้องการเว้ย กูต้องการแบบวันคิวอะไรอย่างเงี้ย แตก โปรครับ เช่าโปร อย่าไปฟ้อง จี เอ็ม นะ พอเช่าโปรมา ห้าสิบบาท ฮ่า เราเช่าโปรมายี่สิบบาทนาย เฮ้ย แหม แย่งยิงเราหมดเลยนายนี่ ไม่ให้เรา ลูดไป ขอละกัน เอาเฮ้ยเน็ตหลอน คนดูเน็ตหลอนตอนท้ายว่ะ เฮ้ย รอบนี้ชนะเฉย ว้าว ว้าว ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคนดู บ๊ายบาย ไอ้เหี้ยเน็ตหล่อนตอนท้ายเฉย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนดู สู่หนึ่งพัน sub กันด้วยนะครับ